การปฏิสัมพันธ์นะคะ ของคุณครูกับคุณครูด้วยกัน พูดคุยกันเยอะขึ้น พูดคุยกันโดยเป้าหมายเดียวกัน เรื่องเดียวกัน คือเรื่องของเด็กนะคะ คุณครูเข้ามาพบกับผู้บริหารนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยนะคะ แล้วก็ มีการเรียกว่าทั้งขอคำแนะนำนะคะ ทั้งมีการเสนอแนะนะคะ คุณครูกับเด็กนะคะ มัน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 ลดช่องว่างออกไปเลยนะคะ คุณครูกับเด็กความกล้าที่เด็กจะมามาพบคุณครู หรือว่าคุณครูเข้าเข้าถึงตัวเด็ก เพราะว่าเขาสามารถที่จะวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลรู้จักเด็กได้หมดนะคะ แม้แต่เด็กกับเด็กเองกลายเป็นว่าเพื่อนสามารถที่จะไปช่วยเพื่อนนะคะ เพื่อนสามารถที่จะสอนเพื่อนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนเอ่อเรามองว่าตรงนี้นะคะ มันก็ส่งผลไปถึงผู้ปกครองด้วย เพราะว่าจากที่ผู้ปกครองมี สะท้อนกลับมานะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงของของตัวเด็กนะคะทำให้ โรงเรียนวัดหัวลำโพงเนี่ยเหมือนการทำงานเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่ง เราเป็นส่วนหนึ่งในในการสานสัมพันธ์กัน โดยที่อย่างที่เคยบอกอาจารย์อรรถพลว่าเราไม่มีพระเอก เราไม่มีนางเอกนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญเท่ากันหมด มันทำให้การขับเคลื่อน เอส แอล ซี ของโรงเรียนวัดหัวลำโพงเนี่ยเราก็เลยใช้คำว่าทีมนะคะ ทุกคนทำงานอย่างมีความสุข